วัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาตอนนี้ก็ฮอดหน้างานแล้ว
แม่นครับ
ว้ามาฮอดหน้างานแล้ว
ตอนนี้มาฮอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
นะครับผมหน้างานมื้อนี้ก็สภาพก็บ่เรียบบ่พื้นผิวบ่เรียบร้อยปานใด
เออ ครับผม
เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์มาถางเองหน่อย
แม่นครับผม
แต่ว่าตอนนี้รถก็ใกล้สิมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็สิเริ่มดำเนินงานเลยตอนนี้
แม่นครับ อืม ไป ไป
ได้ละมีดอยู่ไสล่ะมีดไหม
เอ้า บัดโทรหาข้อยคือบอกข้อยว่าสิพาข้อยมาลำ
นี่ล่ะลำ
ลำหยัง
ลำถางไว้เออนี่เป็นลำบ่ล่ะลำบ่ลำบ่นี่
ลำอ้อยเนี่ย เหมือนคำสิเว้า
ลำนี่นี่
อันงาน อันนี้งานเสริมหรืองานหลักนี่
งานหลัก
งานหลักติ
เออ
คือโทรหาข้อยนี่งานนี้แม่นบ่นี่
นี่งานหลัก
เนี่ย
ก็คืองานวันที่สิบสี่ก็คืออยู่นี่ล่ะ
โอ้ อยู่นี่
ตอนนี้รถบัสหนึ่งกำลังมาซอยกัน
กำลังมา
เลี้ยวฟ้าวเลี้ยวฟ้าวกลับ
โอ้
นั่นน่ะตอนนี้ถ้ารถมาขนหน่อยอยู่จักหน่อยก็สิเริ่มลงงานแล้ว
อืม เรา มันสิบ่บาดหน้าบาดหยังเราติ
ลงหน้างาน เอ้าแต่ละคนเตรียมอุปกรณ์มาแล้วสุดเพชรสุดหยังใส่ล่ำมันเป็นหยังนี่ล่ำล่ำนี่ใส่ตัดอ้อยบ่ได้ติสุดเพชรสุดหากินเด้
เราก็บ่เผาก่อน อ๋อ เออ เออ เนาะ
เออ
ใช่ เออแม่นๆ
ใครว่าเด้
ไป เอาชุดนี้มาใส่ อั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขน
ถ่ายคอนเทนต์นำไป
ลงหัวม่อนกัน
ตัดบ้านแม่ได้อ
อันใดครับแม่
อะไรเนี่ย
มาตัดบ้านแม่อ้อยน่ะ แม่แม่มืออาชีพได้นี่มือตัดอ้อยได้แม่นะ
โอ้แม่มันตัดอ้อย
เออก่อนสิมาอยู่บ้านแม่ตัดอ้อยกรีดยาง
สมพ่อเดี๋ยวเขาเอามาส่งนี่
อ อิหยังเกาะ
กรีดยาง
เขาเลยเอามาส่งนี่เขามาเมื่ออาชีพเลย
เอามาส่งนี่ก็เอาแม่มาส่งนี่
โอ้ เขาเจ้า
มืออาชีพค่ะ
ตอนนี้เราอยู่
ตัดอ้อย
อ่า อิหยังเกาะรึ
อ่าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งในสยหนึ่งหนึ่งในสยามหนึ่งในสยามเป็นหมอลำแบบว่าตำนานอีหลีค่ะตำนานก็ยังก็ยัง
หนึ่งหนึ่งในสยามครับผม ตอนนี้ครับ อ๋อ ผมบ่เคยได้ผมเคยได้ยินชื่อ
เพิ่นก็ยังรับงานอยู่
เคยได้ยินแต่ว่า
สมพ่อเนาะแม่บักพริกมันแหลกเนาะตำนั่น
แต่บ่เคยไปเบิ่ง โอ้ตำนาน
ตำนาน แม่น
โอ้
ดังตั้งแต่แม่ดวงดาวแต่ยังเด็กน้อยๆอยู่หนึ่งในสยามนี่ได้ยินมาเลยได้ยินมาตั้งแต่น้อยๆนี่ดังอีหลีค่ะ
ผมบ่เคย ฟังจักเที่ย
เป็นไงเจ้าหน่อยๆเขาอยู่ใส่
รู้จักแต่อั่นแม่น้องใหม่เมืองชุมแพ แล้วก็
อันนี้คือรุ่นรุ่นหลังๆอีก อันนี้ก่อน
อันนี้หลังหลังอีกบ่ครับ ก่อนครับ
นี่ก่อน อันนี้คือเพิ่น
ป๊าด มีแรงซ้อมอยู่เดะแม่ เนี่ย เดี๋ยวไปวิวบักงาม
แต่ว่ากินบ่ได้วะ
อากาศดี
ฮะ
กินบ่ได้วะ
เป็นหยัง
ขี้หมู
เอ้า เศรษฐกิจพอเพียงเดะอ้าย
โอ้ยเกินแต่ว่างัวเราก็เตรียมมาพร้อมแล้วโรงงานหม้องนี้แล้วก็
อืม เออ
งัวปาดขางัวฟันปูดกินจุ
อ๋อ คือเลี้ยงนี่บ่ได้เลี้ยงไว้ท่า
แม่น
บรรยากาศดี
เอาลูกเอา
แม่นๆ
พันธุ์ไว้ท่าขายไว้ท่าหยังบ่
บ่บ่บ่เรามาไว้ท่าฆ่าให้ทีมงานเรานี่ล่ะ
เออ
เพราะว่าคนมันหลายเขาหมูเขาบ่เฮ็ดเขาก็เลยว่าสิเอางัวเฮ็ด
เออ เออ
นั่นแหละไปๆๆๆฟ้าวไปลงหน้างานฟ้าวไปฮ้องหมู่มา
ไปไปไป เอ้า
ใส่แล้วบักกะโหลพยาบาลอยู่
อยู่ไสล่ะบอกเขาเจ้ามาลงงานแหม มันสิบ่แล้วง่ายเดะ
เอ้ย อันซุ่มลงไปทางล่างก็ต้องลงไปเด้
เด้
ทางล่างมีกรีดยางเด้
โอ้ อั่น คัน คันสีน้ำเงินนี่คือกรีดยางบ่
แม่นลงกรีด
ของเรานี่คือตัดอ้อย
แม่น
โอ้
ตัดอ้อยของแม่ดาวสองอย่างนี่ทั้งตัดอ้อยทั้งกรีด
อ๋อ โอ้ แม่รับเหมาสองอย่างเลย
อ้าว
รับเหมาสองอย่าง
อือ
ควบควบกะ
ควบเลย
บ่ให้ไผตัวได้ได้กรีดยางแม่ก็กรีดเป็น
เออ
เออ แต่ผมนี่ทันได้เคยเฮ็ดหยังเดะอ้าย
เออ
เขาเจ้าสิให้ข้อย
นี่ล่ะเขาเอามาลองเลย
เขาเจ้าสิบ่ไล่ข้อยหนีติ
แม่บอกว่าบ่ให้ไผตัวได้
เออ
บ่บ่ให้ไปตัวได้
อืม แต่ว่าเป็นหยังเขาคือเขามาเขาคือมาตัวว่าฮักแม่ได้บัดนี้
ตัดอ้อย กรีดยาง
โอ
อื้อเขามาสะดุดค่ะเขามาสะดุด
้ <laughs> เรามาสะดุดความงามแม่ไง
อัน
เออ
ว่าเพื่อนแฟนแม่นะมาสะดุดอยู่ก่อสร้างอืม
อ๋อ
อ๋อ
แม่เป็นสาวก่อสร้างน้ำ
โอ้ แม่เฮ็ดมาซุอาชีพแล้วตั่วหนิ
นี่ค่ะขายของแม่ก็ขายมาแล้วขายค่ะขายก๋วยเตี๋ยวขายลูกชิ้นขาย
อืม
ครับ
ก๋วยเตี๋ยว
แม่เคย
ขายใส่กรอก
แม่เคยไปขายแถวอันนี้บ่
ใครอยากได้อยากได้สูตรมาเอานะแม่เด้อใส่กรอกใส่กรอกอันละบาทน่ะ
โอ้
โอ้อันกลมกลมนั่นติครับแม่
แม่มีสูตรเด้
แม่แม่เคยไปขายแถวพัทยาบ่
บ่บ่เคย
เจ้าขายหยัง
ขาย
เจ้าขายกันแม่นบ่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเร็วโพด
เอาไหม เอาไหม เอาเอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อน
เอาหนึ่งสอง
คุยคุยก่อนเดี๋ยวคุยคุยก่อน
เอาเอา เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันครับ ไว้พ้อกันคลิปต่อไปครับ
ว่าทันดี